สวัสดีค่ะ มะนาวฮอนด้าค่ะ พบกับมะนาวนะคะ แล้วก็รถใหม่นะคะ ที่กำลังจะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมะนาวเนี่ยอยู่กับ Honda City รุ่น V CVT นะคะ มีการติดตั้งอุปกรณ์ชุดแต่งรอบคันนะคะ ที่เป็นของแท้จาก Honda Asset ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นชุดแต่งแท้ Modulo นะคะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมะนาวอยู่กับ Honda City Turbo รุ่น V CVT นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทค่ะ สีขาวนะคะ สีขาวคันนี้ไม่บวกค่าสีเพิ่มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านหน้าของรถยนต์ก่อนนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ส่วนเส้นไฟตรงนี้เรียกว่าไฟสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี เดี๋ยวมะนาวพาชมใกล้ๆนะคะส่วนฝาครอบตรงนี้ค่ะ ฝาครอบไฟหน้าตรงนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟด้านในก็เป็นฮาโลเจนอยู่เนาะ จะเป็นไฟสีส้มๆนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระพริบอยู่ตรงนี้มะนาวเปิดเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ อ่า ก็จะมีไฟเลี้ยวติดตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีที่กระจกนะคะ กระจกด้านข้างก็มีไฟเลี้ยวเช่นเดียวกัน ถ้าในรุ่น S นะคะ ไม่มีเนาะ ถ้าในรุ่น V ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ติดเหมือนกันถัดมานะคะเดิมเนี่ย City รุ่น V นะคะ ไม่มีไฟตัดหมอก แต่คันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นของแท้นะคะ จะมีสวิตช์ที่ก้านไฟนะคะ ให้เราได้เปิดเนาะ ถ้าเราจะเปิดไฟตัดหมอกนะคะ ก็เปิดไฟหรี่ด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เรียกว่าสเกิร์ตด้านหน้า อย่างที่มะนาวแจ้งนะคะ ว่าคันนี้ติดชุดอุปกรณ์ตกแต่งแท้ทั้งหมด Modulo นะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะเป็นสเกิร์ตด้านข้างค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งของแท้นะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Modulo ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมีการรับประกันให้ด้วย ในส่วนของล้อนะคะ ล้อของ City รุ่น V ค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วลายนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่ได้เข้ามาชมคลิปมะนาวเนาะ ก็จะมีคลิปที่แล้วนะคะ ที่ลูกค้ามะนาวเนี่ยเลือกซื้อ City รุ่น V นะคะ แต่เปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กของรุ่น เอส วี ก็ได้นะคะ ในส่วนของราคาอุปกรณ์ตกแต่งตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของไฟตัดหมอก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งราคานี้ก็รวมแวตแล้ว แต่ถ้าแบบว่าลูกค้าติดตั้งไปพร้อมในวันรับรถนะคะ ก็สามารถมาตกลงราคากับมะนาวใหม่ได้เนาะ แต่ถ้าลูกค้ารับรถไปแล้วก็จะเป็นราคาที่ขายตามหน้าร้านเนาะปกติเลย โอเคค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ ที่มีการติดตั้งเนี่ย ที่เป็นอุปกรณ์ของแท้จะมีปุ๊กน็อตตรงนี้นะคะ ยึดอยู่ ตรงนี้นะคะ ซึ่งคิ้วกันศาสตร์ ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นของแท้เนี่ย เขาจะไม่มีสัญลักษณ์หรือตัวอักษรที่เขียนคำว่า City นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ของแท้มีข้อดียังไงนอกจากความสวยงามนะคะ ให้เรามองในถึง ให้เรามองไปถึงในส่วนของอคุณภาพ แน่นอนว่าของแท้เราจ่ายไปในราคาที่สูง เราก็ต้องได้คุณภาพที่ดีกว่าของเทียบเคียงแน่นอนค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดบอกว่าสะดวกจะเป็นของเทียบเคียงแล้วแบบโอเคเราชอบเราสวยก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ มือจับประตูของ Honda City รุ่น V นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์ค่ะ ถ้าในคลิปนะคะ มือมะนาวไม่นิ่งต้องขออภัยนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านท้ายของรถยนต์นะคะ สเกิร์ตด้านหลัง จะติดตั้งอยู่ในส่วนตรงบริเวณนี้นะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองฝั่งเลย ตรงนี้ด้านซ้ายนะคะ ฝั่งนี้ด้านขวาค่ะ อ่า ด้านหลังค่ะมีการติดตั้งสปอยเลอร์แบบวิ่งนะคะ สปอยเลอร์แบบไฟเบรก เมื่อที่เมื่อไหร่ที่เราเบรกนะคะ ก็จะมีไฟติดตรงนี้ด้วย แต่ตอนนี้มะนาวเปิดไฟหน้าอยู่ไฟท้ายก็จะติดนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้เลย คันนี้นะคะมะนาวมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยสองจุดให้ลูกค้านะคะ ทำสีให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมะนาวพาชมด้านหลังอ่ะ เปิดมานะคะ ถาดท้าย ถาดท้ายก็เป็นอุปกรณ์ของแท้เหมือนกันนะคะ ซึ่งถาดท้ายเนี่ยเวลาที่ เราใส่ของเนาะที่มันมีน้ำก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นชุด safety ค่ะ ไฟฉายฉุกเฉิน ชุดสายรัดจุ่ม ชุดสายพ่วงแบตนะคะ นวมหุ้มเบล ม่านบังแดดนะคะ ผ้าคลุมรถ ถุงเครื่องมือ เปิดใต้ถาดท้ายนะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่เนาะ แล้วก็มีชุดเครื่องมือไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เสาอากาศแบบคีบฉลามเนี่ย มีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องซื้อเพิ่มเติม ฝั่งนี้ก็จะมีการติดตั้งคิ้วกันศาสตร์แล้วนะคะ อ่ะ สเกิร์ตด้านขวา แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ สังเกตดูไหมว่าคันนี้นะคะไม่ได้มีการติดตั้งฟิล์มนะ ด้านหน้าใสเลย ด้านข้างก็ใสนะคะ คือคันนี้ลูกค้ามะนาว มีความประสงค์เนาะที่อยากไปติด ฟิล์มร้านข้างนอก ก็ยินดีนะคะ ก็ก็เข้ามาคุยมาสอบถามได้นะคะ ว่าถ้าไม่เอาฟิล์มไม่เอานู่นนี่นั่นราคาจะลดลงไหมราคาเท่าไหร่ต่อรองราคากันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านใน เปิดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์แท้เช่นเดียวกัน ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ มีประตูด้านหลังนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าคิ้วบันไดที่เป็น แอล อี ดี อันนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมานั่งตกลงกันเนี่ยแหละว่าลดให้ได้ไหมยังไงนะคะ ส่วนถ้าอันนี้ก็คือมะนาวแถมให้ได้เลยนะคะ อย่างที่มะนาวแจ้งนะคะว่าคันนี้เป็น Honda City รุ่น V นะคะ รุ่น V ซี วี ที จะไม่มีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ จะเป็นเครื่องเสียงแบบวิทยุแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ที่พวงมาลัยนะคะ ก็มี ปุ่มสวิตช์ต่างๆที่สามารถควบคุมเครื่องเสียง สามารถรับสายวางสายได้นะคะ ในส่วนของมาตรวัดค่ะ มาตรวัดก็จะเป็นแบบเรืองแสงนะคะ สีขาว สำหรับต้นคลิปนะคะ ที่มะนาวแจ้งไปเนาะว่าคันนี้มีการติดตั้งไฟตัดหมอกแท้นะคะ สวิตช์เปิดเขาจะอยู่ที่ก้านไฟนะคะ สวิตช์ตรงนี้นะคะ ของแท้ก็ เปิดในที่ก้านได้เลย นี่ก็จะเป็นสวิตช์ไฟหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มสตาร์ทรถยนต์นะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มในส่วนของการปรับทิศปรับนาฬิกาต่างๆนะคะ ใน City รุ่น V นะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ มีออโต้ให้เราได้เปิดใช้งานได้ด้วย ตำแหน่งช่องจ่ายไฟสำรองหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งช่องเสียบ ยู เอส บี มี Idle Stop นะคะ มีระบบ Econ Mode มีพนักเท้าแขนนะคะ จะมีแค่เฉพาะรุ่น S นะคะ ที่ไม่มีพนักเท้าแขนด้านหน้าเนาะ ถ้าเราไม่ติดฟิล์มนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้เลย หรือว่าติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ต่างจากนี้นิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่มะนาวไม่ ไปถ่ายคลิปด้านหน้านะคะ เพราะเนื่องจากสภาพพื้นผิวถนนด้านหน้าเป็นน้ำขังเนาะ เราก็ไม่อยากให้รถลูกค้าเราเปื้อนนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะใน City รุ่น V จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าแบบนี้เลย ห้องโดยสารกว้างมากค่ะ รถคันนี้ปูผ้ายางปูพื้นให้แล้วนะคะ เรียบร้อย ด้านหน้านี้ก็คือมะนาวดับในส่วนของไฟหน้าไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะไฟ daylight ก็จะแบบส่องส่องสว่างได้มากกว่าการที่เราเปิดไฟอยู่นะคะ เพราะว่าการทำงานก็คือเขาต้องต้องหรี่ไฟตัวเองลงเพื่อที่ให้ไฟหน้าไฟตัดหมอกสว่างได้อย่าง เขาเรียกว่าให้ระบบทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแล้วอยากได้รถ Honda City นะคะ ในช่วง ในช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ ก็จะมี Honda ช่วยผ่อนค่างวดค่ะ เดือนละ สองพัน บาท สิบสอง เดือน ฟังไม่ผิดนะคะ Honda ช่วยผ่อนค่างวดค่ะ เดือนละ สองพัน บาท สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยค่ะ เริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเก่า Honda ลดลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ชำระงวดแรกเนาะ ดอกเบี้ยลดลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าที่รับรถก่อน สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ เขายังต่อแคมเปญในส่วนของเครื่องฟอกอากาศภายในรถยนต์นะคะ ชมคลิปนี้เนาะอยากได้รถยนต์นะคะ สอบถามแนวเข้ามาทางเพจได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ